เออผมมีพี่หวังมาช่วยผมครับ คือว่าผมรู้สึกว่าผมได้หลายอย่างครับกับพี่หวัง บอมีซื้อเจ้าตักครับขอบคุณพี่หวัง ขอบคุณพี่หวังมากครับที่ช่วยให้ผมครับก็อยู่พร้อมกันเลย อันนี้ อันนี้ผมไม่ได้พูดแบบว่าให้คิดกันได้ว่าฟังก่อนเด้อเอาฟังก่อนเอาซ่องไปก่อน
อ่าเอา บอกเอาซองไปก่อน
ซ่องไปก่อน บนเวทีทองพูนขอบคุณบอกพูดเอ่ยชื่อพี่หวังก่อนเลยนะ ขอบคุณพี่โจครับ ขอบคุณพ่อแม่แอนลูกพี่ครับเสียแขก ผมจำได้ทุกคำพูดเลยที่มันต่อยได้โบนัสแบบทองพูนแล้วขอบคุณขันไม่ได้ครับ ตอนแรกนึกว่าผมรุ้นให้พูดพ่อก่อน
ปลาแดกอยู่แยงตะแคงนวดที่สุดยอด
ผมไม่ได้ยุ่ยแย่เอาไปฟังดีล่ะ ขอบคุณพี่หวังที่ทำให้ผมเปลี่ยนไปใหม่ครับ
เออ
บันมันนึกเพิ่งนึกได้มั้งขอบคุณพ่ออีกคนนึงครับ พ่อเด็ดดวงครับคนสุดท้ายเลย พอลงมาข้างล่างนั่งโต๊ะกันน่ะที่ว่าต่อยเสร็จใช่ไหมล่ะพี่หวังทำไมทองพูนรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงใหม่ยังครับผมไฟนี้มาสิเนาะเออผมมีพี่หวังมาช่วยผมครับ
ไอ้คราวนี้เป็นเป็น
คือว่าผมรู้สึกว่าผมได้หลายอย่างครับกับพี่หวังบอมีซื้อเจ้าตักคำเลยไปในดวง
ก็ยังพอใจเลย
ลองลองเข้าไปเบิ้ง
พี่น้องกันก็ต้องช่วยกันดิ
เออ
พี่น้องอยู่แต่คนบางคนน่ะเหมือนมันบอกเนี่ยเหมือนมันบอกว่าตีกับต้นกล้วยเนี่ยเอา
เออ นี่
เอา
โอ้ยปอบมึง
ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่พูดถึงแล้วตั้งแต่รายการวันยังไม่เข้ามาเนาะทองพูนมาอยู่นานแล้วนะครับ มาต่อยห้ายกก็หลายครั้งอยู่เตะกับพ่อตาเนี่ยเออบัดที่นี่คือเปลี่ยนไปอะไรเนี่ยไอโฟนสิบหกมาไหมคิดว่าจะได้ไหมพี่น้องเออเจ้าว่าจะได้อยู่อ่ะ
แม่ง แม่งพูดเหมือนกูผิดเลยแย่งมวย
ไม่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 ผิดไม่ได้ผิดแต่มัน่
มันมันมันจะซื้อให้อยู มันจะ
อะ
ไม่ใช่ช่วย่ช่วย
ซื้อให้อยู แต่ผมไม่
อะ
อาจารย์
เอา
ซื้อให้
เขาจะซื้อให้ผมไม่เอา
โอ้ยมันจะซื้อให้แล้วผมไม่เอา
เอาจริงๆถามถามใครกล้าจังหวะนี่
คนจากเจ้าเจ้าอย่าปากดีเลยพานโทพูดจะซื้อให้
ไอ้หลีไอ้หลีผมไม่เอาผมไม่เอา
สี่หมื่นน่ะนะ
ไม่เอา
โอ้ยอย่ามาว่าเถอะ
เอาผมเอาไอ้หลีมันจะใส่ผมเลยเอาไปใส่นี่ซอยอันสองหมื่น
เออ ผม ผมขอบคุณนี่ได้นางตัวนะผมขอบคุณพี่หวังมากเลย อาวุธผมก็ครบมือมันจะมีโต๊ะหลายๆช่องนะผมเข้าไปดูทุกช่องนะบ่มีพยานดวงตะคำเลย
เมื่อวานนี่มันจะว่าจะบอกจะซื้อให้
บ่จะเปลี่ยนเรื่องเจ้าอย่าไปเรื่องเอ้า
บอกว่ามันบอกจะซื้อให้ผมเลยว่าผมเอาเอาใส่นี่ซอยอันผมสองหมื่น
เออ
เท่านั้นแหละ
เอาโทรศัพท์สี่หมื่นหมุนเนี่ย
บอกว่าเอาจังเลย
โอ้ยอย่ามาบอกเถอะคนอย่างเจ้าพยานดวง
เอา ผมเลยว่าเอาผมเอาเราผมใส่แบบนี้ล่ะ
บอกขอยกมือใส่หัวเลยขันซื้อโทรศัพท์ไปเจ้านี่
เอาอีหลีมัน
ขอยจะเอากาวขอยจะเอากาวตาสั่งหยอดดาบผมเมื่อกี้ก็ได้เอาคนว่าอีเดียว
มันเอา มันจะซื้อให้อีหลีบอกว่าดิมันรออยู่
เอาขอยอมทำไรขวางเลยเอา
มันรอมันได้เงิน
เอาขอยจะขวางก็ได้ขอยกาวติ๊กขอยมันเหนียวแต่ต้องพูดไปซื้อเจ้า
โอ
อย่าขึ้น้
ยผมไม่ได้ว่าบ่
นั่งยังไงนั่งนั่งยังไง
เอาดอกลูก
อ่ะ
นั่งยังไง
มีโต๊ะใช่ไหมล่ะพี่โต๊ะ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 ปุ๊บแล้วก็หลายๆช่องเต็มไปหมดแล้วไอ้พวกผมก็บอกว่า
นั่ง
ขอบคุณพี่หวัง ขอบคุณพี่หวังมากครับที่ช่วยให้ผม ไป
พัฒนาขึ้น
เปลี่ยน เปลี่ยนอาวุธหลายอย่างครับวัน
อ่า
ทุกช่องเลย บอมีซื้อไปยังในดวงเขาไปบ้างเข้าไปดูเลยครับเออหลังจากต่อยเสร็จแล้วมวยเขาจะมาสัมภาษณ์บ่ล่ะคนที่ชนะอืม
เออเออเอา
รู้สึกเป็นยังไง
มันก็เปลี่ยนแปลงมันก็เตะอาจารย์มามันก็
แต่เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเขาไม่ได้บอกถึงในแม้แต่
เอาผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้ว่าอย่างนี้ล่ะ
โอ้นึกว่าบอกทองพูนมานี่มันตกใจหมดเลยแกมึงเนี่ยคือทองพูนหน่อยทองพูน
ไม่สักคนไม่สักคน
ไปยืนได้ใส่เบา
โอ้ยคือเว้ย คือวัด
ไม่สักคน
ว่าบางเที่ยกันนาน้อยไม่ได้น้อยใจนะแต่ว่าผมรู้สึก
อ้าวดีแล้วเจ้า
มึงตั้งแต่ที่
เอาบ่
เออไป
ตั้งแต่เราไอ้นั่นตั้งแต่เป้ามึงมาแย่แกน้อยใจมึง
เออเออ
ไม่ใช่น้อยไม่ได้น้อยใจแต่ผมผม
แม่ง
ว้าบ่ได้กันเออ
บอกผมยกมือใส่หัวเลย มันน่าน้อยใจแบบว่าบ่เอ่ยแต่ค่ำแม่ ก็ตอนที่แรกชนะน้องก็ปึ้มปึ้มผมตื่นมาเบิ่งเลยบอกเบิร์ดขอบคุณพี่โจขอบคุณ ที่ขาดไม่ได้ครับผมพี่ยังไงก็พ่อตาเลยล่ะครับเนี่ย ยังไงต้องมีพ่อตาเลย
อ่า
เออคำแรกปุ๊บขอบคุณเออ เออพี่หวังครับโอ้ยเหมือนผมลุ้นโบนัสนะเหมือนผมลุ้นในโบนัสไทยบอกควันนั่นสิแม่
ชั่วจริง
โอ้ชั่วจริง
วันที่ดี โอ้ยจนสีเรื่องหมดละจนเขาสิปิดสัญญาณออกหมดเลยแล้วก็อีกคนอี คอยเบาเด้และอีกคนนึงก็พ่อเด็ดดวงครับพนะ อุ้ยว่ะ
เอาเอาเอาต้องไปต้องไป
มันกระดาษน้อยเจอบ่ค่อยค่อย
ต้องไป
ค่อยก่อนกล้อง
เอาอีกแล้ว
แล้ววันที่นี่คอยเล่นตัวเจ้าได้บ่
เอาว่าแต่ว่าเล่นตัวผมดอก
เขาจะซื้อโทรศัพท์ให้ว่าบ่เอา
บ่เอาครับบ่เอาบ่เอา
สงสัยสิไปขอแหละในในในหลังฉากนี่คือจะไปขอเขานั่นแหละ
ผู้ใด
ไปขอเงินเขานี่แหละ
ผมอ่ะ
อืม
ผมไม่เคยขอขึ้นดีดีตาย
บ่เคยขอแต่ว่าก็
อันบอกมาเองว่าเดี๋ยวผมจะซื้อโทรศัพท์ไปพ่อผมจะว่าบ่เอาดอกลูก
บ่เป็นสั้นซุ่มบ่เนาะใครอยู่พอเอาเงินเอาเงินสองหมื่นกินเลยละเออคือถึงแล้ว
ผมจะใส่ดีซอยแอน
เพราะว่า iPhone สิบหกนี่ iPhone สิบหกนี่ผมว่าน่าสิบ่ได้ซื้อให้หรอก
เอา
แต่ว่าอาจจะเป็น
เอาเงินดีกว่ากำขี้ดีกำตด
เออก็ใช่ไงสองหมื่นไหนดีแล้วเผื่อมันซื้อไอ
อ่า
iPhone สิบสิบให้เนี่ยเพราะตอนนี้ก็เลยอยู่ไม่กี่
โอ้ผมจะซื้อให้ไหมเครื่องไม้นั่นล่ะ
อ๋อ เข้าข้างกันเข้าข้างก็สร้างแล้วเขาไม่ได้เข้าข้างเจ้าเนาะ
แต่ว่าบ่ซื้อบ่เอา เอา
เขาไม่ได้บอกถึงเจ้าแม้แต่คำหนึ่งโตเลี้ยงแถวมีทุกช่องเลยมวย
เพื่ออะไรพูดย้ำอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
เอาผม เอาไอ้พี่หวังอมยิ้มเลยพี่หวังอมยิ้มดูนะอ่าแต่คนบางคนยิ้มแบบตาหวาน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มวยที่เราทำมาชนะเราก็มีความสุขอย่าง
เออ ก็จะแค่นั้นแหละ
พี่ใหญ่
ซื้อแยกกันทาง
ว่าจะมาหานั่นมันนี่
เขาไม่ได้ออกออกก็เขาไม่ได้บอก
เอาละแล้ว ไอ้แว่น
ครับทองพูนนะครับก็
โอ้ย
บอกว่า
หาแต่แล้วนั่นแล้วนี่
เอาความไม่ได้ว่าหวนบอกวิลีเนาะ ขอบคุณพี่หวังมากครับที่ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงใหม่ ที่ขอผมเตะเป้ากับคนบางคนใส่เสื้อแดง โดนไม่ไม่มีความพัฒนาเลยว่าท่าน
บ่แล้วดอก
โอ้กูบอกว่าแต่ก็ควรเลี้ยตนเอาซ้ำนี่แล้วพี่น้อง
ไอ้แตกแยกไอ้นี่เนี่ย
ไม่ได้แตกแยกแต่ว่าผมบอกอีหลีตอนบนเวทีนี่มาพูดข้างหลังเขาเลยมาบอกที่หลังเจ้า บัดที่นี่แต่บนเวทีนี่เบ้าอยู่เอ้ยซื้อเจ้าคนสุดท้ายพยินได้ดวง
เอาเอ้ยอยู่นี่ล่ะ
เอ้ยคนสุดท้ายแต่ว่าบอกค่อยๆพ่อมขอบคุณพ่อเด็ดดวง ตอนเขาสัมภาษณ์ทำไมเปลี่ยนแปลงใหม่จังครับทองพูนขอบคุณพี่หวังครับพูดว่าเบ้าแห้งครับ
เกินไป
เบ้าแห้งพ่อม เอา ตามมันละตาหวานยวบยวบ นะ